พริกใส่เข้าไปครับคั่วพริก กระเทียม ใส่เข้าไปครับ ดูวัตถุดิบของเรานี่ก็ พริกกระเทียมนะครับ ปลาหมึกกระดองนะครับ ก็ ผักผักคะน้า ผักคะน้านะครับ ด้วยใบกะเพราครับ ที่เรามัน อาจจะแคบไป เราไม่มีสถานที่วางให้ให้ชมกันนะครับกระทะร้อนแล้วก็น้ำมันใส่ครับ ใส่น้ำมันเข้าไปครับ มามันติดสักพักเราก็พริกใส่เข้าไปครับคั่วพริก กระเทียม ใส่เข้าไปครับ ปลาหมึกเราต้องต้มก่อนครับน้ำมันออก ปลาหมึกใส่เข้าไปเลยครับปลาหมึกกระดองนะครับ เติมด้วยน้ำสัก เล็กน้อยครับ สอบหลายก็ใส่หลายครับ สอบน้อยก็ใส่น้อย ปลาหมึกมัน ปลาหมึกมันสุกเลยแล้วก็ เอาผักใส่เข้าไปครับ ใส่ผักเข้าไปครับปลาหมึกมัน สุก น้ำมันหอยใส่เข้าไปครับ น้ำตาลครับ ชูรสเข้าไปครับ ซอสเข้าไปครับ โอเคครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไปครับ หน่อย ที่มันแคบครับ เสร็จครับ เป็นไงครับ ผัดกะเพราปลาหมึกเนี่ย สีสันเป็นไงครับใช้ได้ไหมครับ ครับ สีสันเป็นไงครับ ครับ